นี่คือพันธุ์มันที่บ่าวเวิ่นคัดไว้พี่น้องนะ หากผู้ใดสนใจตัวที่บ่าวเวิ่นคัดได้ก็คัดไว้ ก็สามารถติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งพันธุ์มันพี่น้อง มาเบิ่งสวนมันเบิ่งพันธุ์มันก็แม่นมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะสวนมันพี่น้อง นี่คืออยู่ข้างหลังบ่าวเวิ่นก็สิเป็นสวนมันบ่าวเวิ่นพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาเฮาสิมากลมันตัดลำมันกันเลยพี่น้องเอ้ย นี่พาพี่น้องมาเบิ่งพันธุ์มันลำมันพี่น้อง ตอนนี้ มาจำหน่ายขายพันธุ์มันพี่น้องเอ้ยถ้าหากผู้ใดสนใจ สามารถติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ใกล้บ้านบ่าวเวิ่นฮู้จักบ่าวเวิ่นก็ติดต่อมาได้พี่น้อง นี่คือสวนมันบ่าวเวิ่นนี่ มาเห็นข้างหลังบ่าวเวิ่นก็สิเป็นลำมันนี่พี่น้อง ก็สิเป็นพันธุ์แท้พันธุ์งาม พันธุ์นี้บ่าวเวิ่นมาเอามาจากฝั่งไทยพี่น้องนี่ พันธุ์แท้ แต่ก็ บ่ฮู้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่หรือบ่ร้อยแต่ว่าบ่าวเวิ่นเอามาจากฝั่งไทยพี่น้องเป็นเขาเจ้าว่าเป็นขนตางอน แต่บ่าวเวิ่นก็ยังบ่ฮู้ว่า เอามันคือขนตางอน แท้บ่นี่พี่น้อง ถ้าหากผู้ใดรู้จักก็ คอมเมนต์หรือว่า แสดงความคิดเห็นมาได้เด้อพี่น้องเด้อนี่เขาเจ้าว่าขนตางอนเบิ่งคอพี่น้อง ถือว่าเบิ่นคิดว่าโอเคอยู่เบิ่งลำมันก็อย่างที่พี่น้องเห็นนี่แหละข้างหลังบ่าวเวิ่นก็สิ ประมาณนี้แหละพี่น้องว่าใหญ่กับพอดีงามเฮ็ดพันธุ์มันได้ นี่คือสวนเวิร์นพี่น้องตอนนี้เวิร์นอยู่ในสวนเลยนี่ สวนนี้ก็ประมาณอยู่เกือบสิบไร่พี่น้อง อีกสวนหนึ่งเวิร์นได้ตัดไว้ไปทีเรียบร้อยแล้ว หากผู้ใดต้องการพันธุ์มันสนใจพันธุ์มันก็สามารถติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวเวิร์นสิ ทิมเบอร์ไว้ ให้ ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้รู้จักบ่าวเวิร์นหรือว่าอยู่ใกล้บ้านบ่าวเวิร์นก็สามารถติดต่อมาได้ สอบถามอะไรจะได้พันธุ์มันก็มาเลือกเอาเองได้พี่น้อง ว่าเขาเจ้ามาเอาแล้วเช้านี่รถหนึ่งพี่น้อง เขามาเอารถไถหนึ่งมาเลือกเอาเองเลยคัดเอาเองเลยพี่น้องอยากได้แบบใดนี่ ที่ลายงามมาเบิ่งเอาเลยพี่น้องแต่ในส่วนบนก็สิมีผสมแหน่เล็กน้อย สิมีเขาเอิ้น พันธุ์หยังวะเขาเจ้า เป็นพันธุ์หยังก็บ่ฮู้เพราะว่าบ่เวิร์นเอามาอันนี้บ่เวิร์นเอามาจากฝั่งไทยนี่ บ่เวิร์นสั่งมาว่าเป็นขนตางอนพี่น้อง แต่ผู้ใดเบิ่งออกเป็นบ่ ว่ามันแม่นแท้บ่มันก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องก็บ่ชำนาญ เรื่องกับ มันปานใดพี่น้อง นี่คือสวนบัวเองพี่น้องนี่ พี่น้องคิดว่างามอยู่บ่ ตอนนี้เฮาก็สิมาตัดมากลกันแล้วพี่น้อง อีก สองสาม วันก็สิกล มันกันแล้วพี่น้องเอ้ยได้เวลามากลมันนี่แหละ เบิ่งข้างหลังบ่าวเวิ่นพี่น้อง มีแต่ลำงามๆเลย เจ้าว่าขนตางอนบ่ฮู้ว่ามันแม่นแท้บ่พี่น้องนี่ บ่ฮู้ว่ากล้องเขาเห็นชัดบ่พี่น้อง นี่ เจ้าว่าเป็นขนตางอนนะ แต่ว่าถ้าเบิ่งว่าเบิ่งคอมันก็โอเคอยู่เด้พี่น้อง นี่อยู่ข้างหลังบ่าวเวิ่นพุ่น เวิ่นสั่งมาจากฝั่งไทยเลยพี่น้อง ถ้าหากผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อ สนใจพันธุ์มันเบิ่งปู๊ดผู้พันธุ์มันเบิ่ง เป็นจั่งใดพี่น้องก็คิดว่างามอยู่บ่นี่นี่คือ สวนบ่าวเวิ่นเองพี่น้อง เบิ่งบ่าวเวิ่นปลูกไป ก็มันก็สูงสมควรนี่พี่น้องมันท่วมหัวบ่าวเวิ่น ท่วมหัวยืมมือได้พี่น้อง ลำนี้ตามบ่าวเวิ่นเบิ่งก็ผู้ดีแบบเฮ็ดพันธุ์เลยพี่น้องผู้ดีงาม นี่คือสวนที่บ่าวเวิ่นตัด แล้วเรียบร้อยแล้วนี่พี่น้อง พี่น้องก็สิเห็นเห็นบ่ลำมันบ่าวเวิ่นกองไว้ นี่ ตัวนี้ก็น่าสิประมาณความกว้างอู้พี่น้องพู้น เราไปเลยที่พี่น้องเห็นบ่พู้น ตัวนี้น่าอยู่ประมาณ สี่ไร่ได้พี่น้องสี่ห้าไร่ได้ นี่ก็ต่อต่อกันนั่นแหละพี่น้องนะต้นสวนที่บ่าวเวิ่นถ่ายสู่พี่น้องเขาเบิ่งตะกี้นี่เห็นบ่ มันแต่ใบมันน่ะแม่นหมดเลยพี่น้องเนาะ เป็นสองสองสองสวนพี่น้องต่อกัน นี่คือพันธุ์มันที่บ่าวเวิ่นตัดไว้นี่ แต่หากพี่น้องท่านใดสนใจ ก็สามารถติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อหรือว่าอยากสอบถาม เรื่องพันธุ์มัน ก็สอบถามได้แต่บ่าวเวิ่นก็บ่ค่อย ฮู้ปานใดดอกพันธุ์มันนี่พี่น้องแต่ก็มาเบิ่งเอามาเลือกเอาคัดเอา ถ้าหากพี่น้องคิดว่าเออมักแล้ว ก็เอาพี่น้องถ้าบ่ได้ว่าคิดว่าเออมันพันธุ์ บ่ดีบ่งามก็บ่เอาก็ได้พี่น้องมาเบิ่งมาชมก็ได้สวนมันเวินพุ่น มาเบิ่งเลยสวนมันเวินความงามเบิ่งพี่น้องพุ่น อันดับเลยว่าพันธุ์กับเวินได้สั่งมาจากฝั่งไทย แล้วก็มีพันธุ์ หนึ่งที่พอบ่เวินเฮ็ดอยู่แล้วพี่น้องนี่เบิ่งเนื้อที่ สวนนี่คือสวนบ่เวินพี่น้องไถยกล่อง อย่างดี เบิ่งต่อมัน บ่ได้กล มันสู่พี่น้องเขาเบิ่งก็บ่ได้ถือเสียมมาพี่น้องดินมันก็แข็งนี่ เวินยกล่องไปที่เรียบร้อย ตัวพันธุ์นี้งามใส่ได้เลยพี่น้อง ลำนี่เบิ่ง นี่พี่น้องหัว หัวของมันนี่ บอกพี่น้องเขาเห็นสัตว์ปะ หัวหัวใหญ่อยู่พี่น้องหัวใหญ่โอเค นี่ ผมเบิ่งก็ถือกล้องเองพี่น้องบ่หัวเห็นสัตว์บ่นี่ เบิ่งหัวมัน ตัวใหญ่โอเคพี่น้องใช้ได้น่าสิเป็น มัน พี่น้อง เบิ่งคิดว่ามันแม่นบ่หัวมันหยังเขาเจ้าว่าขนตางอนพี่น้องบ่เบิ่นสั่งมาจากฝั่ง ไทย ผมคิดว่าน่าเบิ่งหัวน่าสิใหญ่พี่น้องนี่เพราะเบิ่นขุดบ่ได้ บ่ได้ถือเสียมมาพี่น้อง เดี๋ยวอีก สองสาม มื้อสิกวนสู่พี่น้องเบิ่ง ว่าพันธุ์มันเฮาของแท้บ่ พันธุ์งามพันธุ์ดีบ่หัวดกส่ำใดพี่น้อง อันนี้เบิ่นบ่ได้อันนี้ถือเสียมมาพี่น้องแต่กะขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อ ว่านี่แหละก็ได้เฮ็ดทำนี่พี่น้องนี่ อย่างที่น้องเห็นนี่ หัวมันของเฮากะ ถือว่าเบิ่นคิดว่าใหญ่ใหญ่พอสมควรอยู่พี่น้องนี่ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ ทางนี้ก็มีบ่ เดี๋ยวสิขวัดเบิ่ง นี่นี่ก็มีหน่อยพี่น้องเห็นบ่นี่ ขวัดไปยาก ตอนนี้ได้รถไถหนึ่งแล้วพี่น้องนี่ ใครสนใจก็เอาได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ตอนนี้เฮาสิตัดเอาสิแก่เมื่อไว้ อยู่เที่ยงพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ตัวดีตัวงามก็มาเอาในสวนก็ได้สวนบัวจะสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งทางใน ตัวยังบ่ทันตัดก็มีอันนี้เฉพาะตัดนี่ก็บ่หลายบ่ได้พี่น้อง
ปลูกใส่โพนก็ได้พัน
พันธุ์ในปลูกเฉพาะก็ได้ ของแท้บ่ <laughs> พันธุ์ดีพันธุ์งามปลูกเฉพาะก็ได้
โพนก็ได้
นี่กลางแก่เมื่อพี่น้อง อยู่ในสวนเขายังมีหลายผู้ใดใดพันธุ์นี้พันธุ์งามมาเลือกเอาได้คัดเอาได้พี่น้องคนยังบ่ทันตัดก็มี นี่คือพันธุ์มันที่บ่าวเวิ่นคัดไว้พี่น้องนะ หากผู้ใดสนใจตัวที่บ่าวเวิ่นคัดใดก็คัดไว้ ก็สามารถติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ ผมคัดไว้เป็นที่เรียบร้อยนี่พี่น้อง นี่คือพันธุ์มัน ขนตางอน แล้วก็สิมี อันฟังอีเขียวปุ่นนี้นำพี่น้อง แล้วปุ่นนี้บ่หลายพี่น้องมันมันผสมมันปน เวลาสิเป็นขนตางอน นี่ เบิ่ง เบิ่งล่ำล่ำพี่น้อง นี่ ให้พี่น้องเบิ่งไกลๆเลย พอ ที่ว่าพอทีอยู่ นี่ เมื่อเช้านี้เขาเจ้ามาเอา รถหนึ่งพี่น้องมาเลือกเอาเองเลย ที่ในสวนเลย ว่าว่าบนได้ตัดไว้อันนี้บนได้เอามา คัดไว้เอามาเก็บไว้อยู่หบใหม่พี่น้อง ยังบ่ทันได้มัดได้ จัดไว้ ตัดมาไว้ก่อน